วันนี้อยากจะพูดเรื่องปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยเต่าจะได้อานิสงส์คือทำให้ตนสบาย ถ้าปล่อยเต่านี่อายุยืนเพราะเต่าอายุยืนมาก การที่โยมซื้อนกปล่อย ไม่ได้คิดบ้างหรือว่ามันเป็นเหตุให้คนไปจับนกมาขาย เราไปเห็นข้าวเราก็สงสาร แล้วก็ซื้อมันปล่อย ไอ้ที่ซื้อปล่อยนั่นไม่ใช่ว่าสงสารแท้จริงเท่าใด เกิดนึกว่าปล่อยนกแล้วจะได้อันนั้นอันนี้ ปล่อยเต่าแล้วจะได้อย่างนั้นอย่างนี้ มองไปในแง่ว่าได้สะเดาะเคราะห์ ได้สะเดาะเคราะห์สะเดาะโศกสะเดาะโรคสะเดาะภัย สะเดาะเสนียดจันไรทั้งหลายทั้งปวง ฝากไปกับนกที่บินออกจากกรงฝากไปกับเต่าที่จะลงน้ำ เราเข้าใจอย่างนั้น การกระทำของพวกเราทั่วๆไปนั้น เป็นเหตุหนึ่งที่จะทำให้คนไปจับนกมาขัง เพื่อจะขาย ตราบใดที่ยังไม่ได้ขายนกก็ทรมานต่อไป ถ้านกมันประท้วงได้ก็คงจะเดินขบวนมาหน้าทำเนียบนานแล้ว บอกว่าแหมเมื่อไหร่จะได้ออกกฎเกณฑ์อย่าให้คนจับพวกกระผมไปขังทรมานกันอีกเลย อันนี้ก็เกิดจากความเข้าใจผิดชนิดหนึ่ง คือเข้าใจผิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะสะเดาะเคราะห์ได้ จะทำให้เคราะห์ร้ายหายไปเป็นการกระทำที่ ไม่ค่อยตรงกับหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนา เพราะว่าเคราะห์ร้ายนี่มันไม่ได้หลุดไปเพราะการปล่อยสิ่งเหล่านั้น แต่ว่ามันจะหมดไปก็เพราะว่าเรารู้ว่าอะไรเป็นเหตุของสิ่งนั้น แล้วเราแก้ไขที่เหตุ ตัวผลมันก็หายไป หลักธรรมของพระพุทธเจ้าสอนไว้ชัดเจนอย่างยิ่ง คือสอนว่าสิ่งทั้งหลายเกิดจากเหตุ ไม่มีเหตุผลจะเกิดไม่ได้ อันนี้เมื่อมีผลอะไรเกิดขึ้น เราก็ต้องศึกษาว่าเหตุมันคืออะไร หรือว่ามันมาจากอะไร ต้องสาวไปให้รู้เหตุรู้ผลของเรื่องนั้นๆ การศึกษาให้เข้าใจเหตุผลนี่เป็นเรื่องของความก้าวหน้าทางปัญญา แต่ถ้าเราไม่ศึกษาเหตุผล เราก็ไม่ก้าวหน้าทางปัญญา แต่เราจะทำอะไรแบบที่เขาทำกันมา แล้วก็ไม่ถูกต้อง เป็นการกระทำที่เป็นเรื่องไสยศาสตร์ไปบ้าง เป็นเรื่องความเข้าใจผิดหลงผิดไปบ้าง จึงได้กระทำอย่างนั้น จึงใคร่จะทำความเข้าใจกันเสียใหม่ว่า ไอ้เรื่องเคราะห์โศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงนั้น มันเกิดขึ้นเพราะเราเป็นผู้ทำให้เกิดขึ้น ไม่ใช่เรื่องอะไรมันเกิดเพราะเราเป็นผู้ทำให้เกิด เวลาเกิดความทุกข์ขึ้น ที่เราพูดกันมากที่สุดก็คือว่าแหมหมู่นี้ดวงไม่ค่อยดี จึงได้เกิดความทุกข์อย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้ก็คือความเข้าใจผิดอีกชนิดหนึ่งเหมือนกัน ว่าดวงไม่ดีแล้วก็คิดแก้ไขทางดวง แก้ไขด้วยการสะเดาะเคราะห์ ด้วยการปลุกการเสกด้วยการรดน้ำมนต์ หรือด้วยการทำปล่อยนกปล่อยปลา นึกว่าเคราะห์มันจะหายไป คิดให้ดีสักหน่อย ว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่ากับสิ่งเหล่านั้น เช่นเรามีความทุกข์เนี่ย มันเกี่ยวกับนกที่เราปล่อยหรือเปล่า เกี่ยวกับตัวเต่าตัวหัวอะไรต่างๆที่เราปล่อยไปหรือเปล่า ถ้าคิดด้วยปัญญา ก็จะเห็นว่ามันคนละเรื่อง มันคนละขณะกัน คนละกรณีกันไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกันเท่าใด เพราะเรื่องความทุกข์นั้นมันเรื่องจากความคิดผิดของเราเอง เราคิดในเรื่องบางอย่างผิดไป เข้าใจเรื่องบางอย่างผิดไป แล้วก็ทำอะไรมันผิดไปจึงได้เกิดสิ่งนี้ขึ้น การแก้ไขก็ต้องแก้ที่ตัวเรา ไม่ใช่แก้ด้วยสิ่งภายนอก การแก้ที่ตัวก็ต้องพิจารณาตัวเอง ให้รู้ว่าเราได้ทำผิดอะไรแล้วก็แก้ที่เหตุของสิ่งนั้น คนเราโดยปกตินั้นไม่ค่อยจะ ยอมรับว่าตัวผิดอันนี้สำคัญนักหนา ที่เป็นปัญหาบกพร่องของชีวิตคนเราทั่วๆไป คือไม่ยอมรับว่าตัวผิดนี่อันนี้สำคัญ พระพุทธศาสนาของเรานั้น สอนให้เรายอมรับว่าเราเป็นผู้ผิด ให้ยอมรับว่าตัวเป็นผู้ผิด อย่าไปซัดความผิดให้กับใคร ไม่กับดินฟ้าอากาศกับเหตุการณ์อะไรอย่าไปซัดให้ แต่ต้องให้ซัดกับตัวเอง ให้นึกได้ว่าเราคงบกพร่องอะไรสักอย่าง เราคงจะทำผิดอะไรสักอย่าง จึงได้เกิดสิ่งนี้ขึ้น ต้องเข้าใจข้อนี้ก่อนเป็นฐานสำคัญเบื้องต้น คือยอมรับว่าเราผิดนั่นแหละ ท่านเมื่อยอมรับว่าเราผิดแล้ว การที่จะแก้ก็คือว่าค้นหาสาเหตุของความบกพร่องอันนั้น ของความทุกข์อันนั้น ของสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นว่ามีเหตุ ไม่มีเหตุผลจะเกิดขึ้นไม่ได้ และเหตุนั้นไม่ใช่เกิดจากท้องฟ้า ไม่ได้เกิดจากอะไรอะไรมาดลบันดาลให้เราเป็น แต่เป็นเพราะเราทำอะไรสักอย่างที่เราไม่รู้ไม่เข้าใจ ด้วยความเผลอด้วยความประมาท สติปัญญาไม่สมบูรณ์ จึงได้เกิดกระทำการผิดพลาดขึ้นอย่างนั้น ทางที่แก้ก็คือว่าต้องค้นเหตุให้พบ ท่านค้นเหตุพบแล้วเราก็แก้ที่ตัวเหตุ ผลมันก็หายไป เพราะเราแก้เหตุได้ผลมันก็ไม่มี เหมือนกับไฟไหม้ป่า ถ้าหากว่าเราเอาน้ำไปสาดลงที่กองไฟ ไฟมันก็หยุดไม่ไหม้เชื่อต่อไป ไฟป่ามันก็ไม่มี เพราะเรารู้ว่าไฟมันไหม้แล้วก็ดับได้ทันท่วงที อันนี้เรียกว่าแก้ที่เหตุผลก็พลอยหายไป ทีนี้คนเราโดยมากมักเข้าใจเหตุภายนอก นึกว่าดวงดาวไม่ให้โทษ ดาวนั้นให้โทษดาวนี้ให้โทษ นึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โทษ นึกว่าพระภูมิเจ้าที่ให้โทษ นึกว่าผีบ้านผีเรือนให้โทษแล้วก็ไปแก้กับพวกเหล่านั้น สิ้นเครื่องเซ่นเครื่องไหว้ ไปมากมาย เพื่อจะแก้ให้คลายจากความทุกข์ความเดือดร้อน แต่ว่าเซ่นไหว้ไปแล้วก็ยังไม่คลาย ความทุกข์ยังไม่หาย ก็จะหายได้อย่างไร ก็เพราะเราไม่ได้แก้ไอ้ตัวเหตุเนี่ยผลมันก็ยังปรากฏต่อไป เหตุมันอยู่ที่เรา ไม่ได้อยู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้นไม้หรืออะไรต่างๆที่เราเข้าใจว่าเป็นเหตุไม่ใช่เรื่องนั้น เรามันต้องมาแก้ที่ตัวเรา ค้นหาความบกพร่องในตัวของเราว่าเกิดจากอะไร